หวัดดีครับ หวัดดียามบ่าย นะครับต่อเนื่องมื้อเช้า มื้ออื่นสิกินเนื้อย่างเนาะ
ค่ะ
มื้ออื่นสิกินเนื้อย่างครับนักพานักเรียนที่เองนะครับ ครูตุคนนอนนา
โอ้ยพูดขายอย่า
เอิ้นน่ะอุทยาก็ได้ว่าไดนัตตี้ เอิ้นน่ะ คืออะไรนะครับ คุณครูเพิ่นไปซื้อเนื้อหมูมาสิฉลองเด็กน้อยนักเรียน
เปียวเคียง
เพิ่นนั่น กินเนื้อย่างนะครับ ภาคบ่ายครับร่วมแรงแข็งขันครับ เลี้ยงมานะครับเนื้อเพิ่นน่ะเนื้อหมูครับ
มาครับ
โอ้ยเนื้อหมูจะว่าเนื้อหมาไม่เท่ก็ได้ คุณครับโตโผครับคุณครูโก รองนะครับรองผู้อำนวยการมา <laughs> รองแต่งตั้งเบ้ย บ่อยากเป็นบอกคุณน่ะหน้า บ่อยากเป็นเพิ่นรับบ่อยากเป็นรอง
เอาไปเห็นอย่าง
เบิ่งเลยครับเป็นครูธรรมดาวัดสบายใจ
เขาได้เด็
ฮะ
มาลายยาย
มาได้หานเอาบุโรใส่เนื้อนั่น มือนะครับเด้อ
ครับ ถ่ายให้ดู
ครับผมครับครับกินเนื้อย่างนำกันครับจังซี่ล่ะ งบมีหน่อย อยากให้นักเรียนกินอิ่มครับ
หวง
ซื้อเนื้อมาซอยเอาเอง นะครับน้ำเนิ่มกะ ซอยกันเห็ดครับผมครับอุปกรณ์ เตรียมมาครับเพื่อน เตรียมมานะครับแบ่งฝ่ายแบ่งหน้าที่กันเห็ด นะครับพุ่นเนื้อ
เขาเลย
ทางพูดกับฝ่ายเอกสารครับพุ่นนะ คุณครูฮอตกับคุณครูเจนครับ ฝ่ายเอกสาร ใบพอพอนักเรียนครับ
โอ้ยเบิ่งนี่
ใบพอพอนะครับ ล่องลอยครับ ล่องลอยยังบ่แล้วครับมื้อเช้าที่ว่ากันเฮ็ดครับ นี่ก็มุมสวนครับน้ำตก ของเจ้าของนะครับ เสียดตรงนี้ละแบ่งกันหาในของเพิ่น แบ่งกันเฮ็ดครับเฉลี่ยกันเฮ็ด นะครับผม นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับ ทางเข้าห้องประชุมครับ ยังบ่แล้วครับอันนี้ก็ยังบ่แล้ว แดดซองมันฮ้อนเพิ่นก็เลยพากันพักก่อน นะครับ พักก่อน ครับกับไอเดียซอยกันครับ เฮ็ดจากกองฟางนะครับ ภาษากลางก็กองฟางนะครับเนาะ ก้อนฟางที่เลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะครับเอามาประดับประดา นะครับฟางภาษาอีสานกับเฟืองครับ เฟืองนะครับเฟือง เฟืองภาษาอีสานบ้านเจ้าของกับเฟือง นะครับ เพิ่นครับกะ เวทีกลางครับเวทีกลาง เวทีกลางนี่ บ่ค่อยหลาย คนบ่ค่อยหลายคือคนไปซอยเนื้อครับ นักเรียนก็มักซอยเนื้อครับ มาทางนี้ใครแน่ครับ ใครแต่ว่ามีเพลงฟัง นะครับ ก็ยังหน้าตาเดิมๆครับมีแต่เพิ่นมาเติมครับเมื่อจากมื้อเช้านี่คุณครูมีน นะครับเพิ่น นะ คุณครูมีนมื้อคืนนี่เพิ่นก็ไปเสียหมอลำครับ เพิ่นไปเสียหมอลำทั้งไหนแล้วคุณครูมีน นะครับแต่คุณครูมีนเนี่ยครับนั่น เสียหมอลำครับคนใจเพิ่นสิเป็นพ่อยกบ่ เป็นพ่อยกบ่คือสิเป็นแม่ยกแล้วเพิ่น ครับอันนั้นก็ คือเก่าครับคุณครูแอลครับนั่นตั้งแต่เช้า กินข้าวแล้วก็มาต่อครับอันนี้คือ ปัจฉิมนิเทศนะครับ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่6ปีการศึกษา2563ครับ นะครับโอ้ยสอนอยู่ครับเพิ่นมีฝีมือทางนี้ ประดับประดาผู้ใดที่จัดแต่งงแต่งงานก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อติดต่อทางครูมีนนี่แหละมั้ง <laughs> ขอเมาหนึ่งบ้างเหรอก็จะเป็นแบบใดเนาะ นะครับเว้าหยอกแซวเพิ่นไป นะครับช่วยได้นะครับช่วยได้ครับบออยู่ไก่เนาะ ทางนี้ก็จัดผ้าทางนี้คุณครูแอวครับออ่าง ครูแอวนะครับกับคุณครูแมว ทางใต้ครับเดี๋ยวทางใต้ ผู้ทายแอดผู้เป็นแอดเนี่ยบ่เป็นหยังอันนี้ มีแต่ไฟไส้แห้ง ไส้แห้ง ส่วนลายก็ออกทางน้อยนักเรียนเนาะครับเว้ย เป็นรถแก้เครื่องแก้ของ นะครับ จัดไว้วันที่8ครับที่8นะครับนี่คือที่ไส้ จัด ปัจฉิมนิเทศ นักเรียนป.6 ครับของโรงเรียนบ้านหนำแทงนะครับ ครับผอ.เพิ่นก็เป็นแม่ยิ่งครับเพิ่นก็มักสวยมักงามครับผอ.นิตยาผอ.เพิ่นซื้อผอ.นิตยารอดเข็มครับ นะครับ ภาพออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมว่า แต่ขาดตัวหนังสือนะครับเด้อ ตัวหนังสือยังบ่ได้เอามาใส่ นะครับนี่ก็คือนักเรียน อันนี้น้องป.4 ครับ เพิ่นมา ซอยโรงเรียน นะครับ ก็คิดว่าดูดีเนาะครับเอา
โสดจีบได้จ้า
ขอบ แม่นอย่างก็ลูก
โสดจีบได้จ้า
ว้าวสวัสดีจีบได้จ้าปาด ลูกสาวป.4 ผมคือคักแต่ว่าโสดจีบได้จ้าว่าสันปาด นะครับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับเด้อ อย่าลืมครูตุ๊คนนอนนาครับ ฝากขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามา เบิ่ง เข้ามาแย่งครับส่วนหลายกะสิแหละครับ ปกติกับจักรยานพาเลาะ ไปหันไปนี่ครับครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม